สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับโอ้เดี๋ยวมาดูตัวใหม่ของ เจ้าซันนี่ครับ เอส วาย สองศูนย์ห้า เอช แรงๆเลยยกสูงอ่ะใส่แรงๆอ่ะ ยกสูงๆแล้วก็ใส่ ยกสูงๆแล้วก็ใส่อย่างนี้เลยอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเขาก่อน <laughs> ยกสูงสูงเงี้ยสูงสูงเงี้ยแล้วก็ใส่ <laughs> เอาบอกเออนั่นแหละ รถสมชายมันแข็งแรงอยู่แล้ว โอ้ใหม่แกะกล่องครับ ไม่มีไม่มีกล่อง <laughs> ใส่แรงๆเลยกระแทกแรงๆ พูดเล่นครับ <laughs> เออใส่ได้นิ่มมากครับ โอ้ ซันนี่ครับ <laughs> ทะลุเลยบ่ โอ้ ใหญ่อลังการงานสร้างมากครับดูรองเท้าเขาไม่เอาขึ้นไปข้างบนนะ สองศูนย์ห้า D P C สองศูนย์ห้า H ครับ ไม่มีคำว่าสะเทือนครับ โอ้แต่ละตักของเขานี่ถ้าใส่ รถดำใส่ดินเนี่ย สามตักรู้เรื่องเลยนะ กีใหญ่มาก ไป สวัสดีครับ ยกสูงสูงวะ ยกสูงสูงแล้วก็ใส่ <laughs> กระบะพังบ่นิ่มไหม นิ่มไหม มันนิ่มไหม โอ้ ยอดเลยครับ <laughs> โอ้มันใหญ่ด้วยเนาะ ใหญ่มากครับ แต่ราคาเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ รู้ราคาไหมไม่รู้ป่ะ
ครับ คันเก่าแล้วครับคันนี้คนละฟิว
เขาเขาละอย่างเลยป่ะ
ครับคนละอย่างเลย
โอ้อันนี้เร็วป่ะ
ครับเร็ว แล้ว control มันนิ่ม
อ๋อครับหมวดอะไรนี่มันมีหมวด ช้าหมวดเร็วหมวดเฮดป่ะ โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ ยอด ยอดมาก <laughs> โอ้ตักหินตักหินใส่นี่ ถ้าใส่รถนี่รถสิบล้อนี่กี่ตักเนี่ยเอ้ยหกล้อเนี่ย ถ้าใส่ตักดินใส่นี่กี่เต็มเนี่ย
สี่ตังค์ได้เลยครับ
สี่ตักเต็มบึ้บเลยเนาะ ประมาณสี่ตักครับพุงกีใหญ่มาก
ใหญ่ด้วยครับ
เออ กีมันใหญ่ โอ้ โคตรใหญ่เลยอะ เหมาะกับงานหลวงมาก ใหญ่จริงๆ รถใหม่ กิ๊ก แกะกล่องครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้ ทรงเขาจะเหลี่ยมๆ โอ้ขยับแต่ละทีนี่ น้ำมันน่าจะวูบเลยนะ <laughs> เพราะรถเขาใหญ่แล้ว เออ ใช้ไปเลยครับสิบปี ถ้ารักษารถดีๆใช้ไปเลยสิบปี มีเอาพวงมาลัยมาไหว้ด้วย สวยงามสวยงาม